เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับ อยู่เกม ชื่ออะไรไม่รู้แล้วกูลืมไปแล้วนะครับ นะไม่ใช่ลืมหรอกความสังเกตไม่ออกโอเคทุกคน จะพูดมากทำเพลง ไปทำไมนะครับ <coughs> ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมนะครับผม BOATKUNG เลยครับ วันนี้อยู่กับเกมผีนะครับโอ้โหเป็นเกมที่แบบเสียงมันบิ้วอะอากาศมากเลยนะครับซึ่งกดจะดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ ให้เป็นสิบไลค์เลยนะครับผมผมทำเสียงตีตีทำไมเนี่ยเอ้ยเฮ้ย เอาครับโอ้ย แค่เมาส์ชี้ที่ตัวหนังสือก็เสียงแก๊กแก๊กแก๊กเลยโอ้โหมันกลัวกูเป็นยาอ่อนแล้วโอเคเริ่ม โอ้พระเจ้าลองกดดูนะครับว่าจะเป็นยังไงตึงวันที่หนึ่ง แต่หูฟังโอ้โหก็เปิดเสียงเพลงดังมากเลยทุกคนเอาทุกคนครับอยากให้ทุกคนฟังเสียงแบบดังๆแบบสะใจไปเลยนะครับ
And we have breaking news that arrives from the north of the state of Oregon.
มีอยู่วันหนึ่งมีคนตายใน อ่าง น้ำนี้ตกไป ตายนะครับ เพราะว่า
Here we have Mary Jane Anderson,
ในบ่อน้ำนั้น
our reporter at the crime scene.
แต่ไม่ตกเพราะ ตกกระเท่าพื้นตายนะตก เพราะเหม็นขี้ตายนะ
Thanks, Joe. They found the body of Rose, the woman who went missing last Monday.
ครับผมแล้วตกไปแล้วเหม็นขี้ตายนะครับผม ซึ่งฉันไม่รู้นะครับว่าเขาเหม็นขี้ตาย ได้ยังไงเพราะฉันเดินเข้าไป
Forensics located her camera near a well, in which her lifeless body was also found.
แล้ว มันก็เหม็นมากๆ เลยมันเหมือน
Her husband, the alleged killer, has already been arrested.
ขี้แบบขี้ไดโนเสาร์แล้วไม่ ขี้เป็ดขี้อะไรสักอย่างที่มัน แบบก้อนใหญ่มากอยู่ในก็กูเป็นยาอ่อนแล้ว เฮ้ย เออเออที่ไหนที่ไหน เออ เออสวัสดีครับเออที่ที่ไหนอ่ะเออเออเออ ก็กูบ้าแล้วแหละ เออ เออ เออที่ที่ไหนเออทุกคนช่วยผมด้วยหัวใจเต้นแรงตุบตับตุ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 บเดี๋ยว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 น้ำมันไอโฟนใช่ไหม เออฮัลโหลครับ สวัสดีแม่ไปรอนะเออไม่ใช่คนละเสียงเออมันยังไม่รับสักทีเนี่ยเฮ้ยมันมืด
Hello?
ฮัลโหล
Hi, Mark.
Hi มาฟักอยู่เออ
It's been a long time since what happened to your mother.
เจอ คุณอยู่ที่บ้านนี้แล้วใช่ไหมครับ
That happened many months ago. Are you better?
มันเกิดทุกอย่างแต่ผมอ่านไม่ออก
Yeah, yeah, sorry. Listen,
แต่ผมอ่าน ไม่ออก
are you in contact with the afterlife?
yes sorry sorry ขอข
Yes.
อโทษ ที่
Tell me what you need.
ไม่เป็นไรฉัน ให้อภัย
I need you to make contact with my mom.
I uh, have you to อะไรสักอย่างไม่รู้จะแวไปแล้วกันต้องอ่านแม่งหรอก เล่นเกมเว้ยกูมันเล่นเกมกูไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษ ถ้ามีแปลไทยถ้ามีซับไทยมาจะดีมาก อ้าว โอ้นั่นเป็นรูปอะไรน่ะกูเห็นนมใช่ไหม กูเห็นนมใช่ไหม เอาไม่ใช่เหรอหรือนมวะ โอ้ไม่ใช่อะไรน่ะเอ้ยยายมาทำอะไรบนนั้นน่ะ ยายพ่อ เอามีการตบกลับเลยเว้ย โอ้โห อะไรน่ะโอ้โหมันสั่นมันสั่นโอ้มันสั่นโอ้อ้อ เดี๋ยวเราไปกีตาร์ให้เข้าไปอ๋อมันคนละเรื่องกันแล้วไม่ใช่ อะไรดิมึงไม่แห่อะไรก็เหม็นปาก หายอุ้ยตกใจหมดเออสวัสดีครับมีใครอยู่ที่นี่ไหมเออโอ้โหหลอดไฟโอ้ กูไม่อยู่แล้วกูไปเลย โอ้ล็อก
What?
what
I've just fainted and now I'm here?
ประตูมันล็อกอยู่ฉันจะออกได้ยังไง เออกด F กด F มีอะไรไหมไม่มีอะไร มีไฟฉายไหมฮัลโหล เปิดประตูไม่ได้ เอ้ยต้องเปิดทางนี้เหรอ เปิดไฟได้ไหม เปิดไม่ได้อีกโอ้พระเจ้าไฟก็เปิดไม่ได้ไปหมายความว่ายังไงเนี่ยประตูตู้เตอร์ตี้ต้าอะไรเปิดไม่ได้
My mom is dead,
อ่าอะไรไม่รู้เรื่อง
my father in prison,
เสียง เกม
and I have to take care of my little brother.
ดังๆไปเลยนะครับทุกคน ว้าว อะไรเนี่ยมันห้อยตรงเต่งลมมันแรงขนาดนั้นเลยเชียว เฮ้ยตัวนี้มีเสียงเพลงด้วยเปิดตรงนี้ก่อน ก็หยิบไม่ได้ต้องเป็นกุญแจเหรอ มันเป็นรหัสด้วยทุกคนเราต้องไขปริศนารหัส นี่มีทูบหรืออะไรเดี๋ยวไม่ใช่ทูบ อืมมันออกได้ยังไงประตูออกก็ไม่ได้อีกโอ้ย มีใครอยู่บนหัวบ้างไม่มีเนาะเออช่างมันแล้วกันเอาละเราวิ่งเราเดินไปดีกว่ารีบเดินไปดีกว่า อืม ประตูเปิดเองอ๋อมันเปิดยังไงนี่วะ
Mom?
สวัสดีครับหมอม มัมมามัมมาโอ้โบโอ้ อะไรเสียงอะไรอ้อเสียงวิทยุ ฮัลโหล โอ้พระเจ้าใครทักมา
Jackie?
เสียงอะไร โอ้มันคลางเพราะว่ามันน่าจะแบบ เอ่อ เหมือนมีคนมันเข้ามาแต่เข้าไปเคาะประตู หรือเปล่า ฝากอ๋อเป็นคนฝากทักมาทำไมวะเฮ้ย โอเค กำลังหลอนๆเลยมีคนทักมาตึงๆเอาคิดว่าเป็นเสียงในเกมแล้วกัน โอ้เสียงอะไรตู้เย็น กด F ไม่ได้อะ มีไฟฉายเหรอยังมีไฟฉายเหรอฮัลโหล เฮ้ยไม่มีอะไรเลยใช่ไหมนี่ตู้ภาพอะไรเนี่ย อะไรขายที่ดินนะสิบสองล้านอะไรเนี่ย โอ้ได้ไปดีกว่าเสียเวลา สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ ต้องย้อนกลับไปหาอะไรสักอย่างไหมเนี่ย สวัสดีครับ คนชมรมคนชอบหนังผี เอาช้อนไปตีผีแล้วนี่อะไรเนี่ยลาซานญ่าเหรอ มันมืดมากเลยทุกคนมันซึ่งมันมืดมากเลยไม่มีไฟอะไรเลย นะครับโอ้พระเจ้าไม่มีไฟเลยนะฮะซึ่งมันมืดมาก มืดจนน่ากลัวนะฮะแต่ว่า ป้ายมันไม่มีอะไรที่แบบ ไม่มีกระจกเอ้ยจุ๊บโอ้ โอ้
What the hell?
what the hell เฮ้ยมันเปิดได้ยังไงวะมันคืออะไรอ่ะ What the fuck แล้วบันไดมันชันมากเลยบ้านมึงลึกมากเลยลึกชอบแบบคอนลึก ลงแม่งมันโอ้โหมึงลงหรือวิ่งลงเนี่ย สวัสดีครับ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 ไม่เคยอยู่ไหมเออสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไม่เคยอยู่ไหมอ่ะเล่นสนุกได้ไหม ขอตีสนุกหน่อยโอ้โหสนุกใหม่มาก เอ่อนี่อะไรเด้อ โอ้อันนี้มันมีอะไรไม่รู้แต่ขอหยิบโคมไฟใช้ก่อนได้ไหม <laughs> ขอใช้โคมไฟก่อนได้ไหมล่ะ มันมืดมากเลย อะไรเนี่ย อ๋อมีสายไฟด้วย เข้ามาดีกว่าไปดีกว่า เฮ้ยอะไร โอ้น้ำเมาก็ช้ามากเลย เอ่อสวัสดีครับบู อืม เอ๊ะเดี๋ยวนะ เป็นห้องเดิมปะเนี่ยเปิดได้ไหมเอ้าเอ้าเป็นห้องเดิมเหรอ อะไร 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 อะไรมึงอะไรมีเสียงอะไรฮึบู สวัสดีครับ Hello world สวัสดีครับ เปิดห้องให้ฉันเข้าไปเหรอจ๊ะขออนุญาตเข้านะครับก็แก๊กโอ้ โอ้ โอ้ขนลุก โอ้ อุ้ยอุ้ยเชี่ยเด็กเปรต ใคร โอ้ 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 โอ้โอ้เปิดประตูโอ้โอ้ขอนั่ง โอ้โอ้ โอ้โอ้เสียวสันหลังกูขอห่มผ้าแป๊บนึงกูเสียวสันหลัง โอ้ห่มผ้าแป๊บเสียวสันหลัง อะไร เป็นอะไร มันเป็นอะไรมันอยู่ทำไม มันเกิดอะไรขึ้น โอ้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  โอ้ โอ้เชวบวับ โอ้ โอ้กูก็อยากออกไปทุกคน ขอปิดไฟอยู่ของไฟฟาดหน้ามันได้ไหม สวัสดีครับมีอะไรอยู่ไหม เฮ้ยอะไร อะไร อะไรเนี่ย ไอ้เจ้าวับชูวับชูวับชูวับ ไอ้แหวงแหวง เอาแหวงไอ้ชูวับชูวับเออ กูตลกแหละไปดูใกล้ๆ ตบหัวเด็กแม่งตบแปะแปะแปะเลย อะไรมันเกิดอะไรขึ้น เด็กเปรตนี่คือใคร ไปดีกว่าทุกคนนะอย่ายุ่งกับมันเลยปล่อยเด็กเปรตไว้คนเดียว เออเปิดประตูได้ไหมเนี่ย แล้วไฟไม่เปิดบ้านไม่จ่ายค่าไฟเหรอ บ้านไม่เกี่ยวฉันไม่อยากไปอยากค่าไฟขนาดนั้นเลย บ้านก็ดูใหม่นะ อะไร ชุบ ไม่มีใครอยู่เนาะ โอเค ตัวนี้ก็เปิดไม่ได้อีกโอเค ผมไม่มีอะไรหรอกเนาะ โอเคนะ อู้ปะชุบไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเค อืม ไปดีกว่าทุกคน โอ้ โอ้ อะไร โอ้โหอย่าไปทำให้กูตกใจงี้สิ ว้าว ฮัลโหล อ๋อมีคนโทรมาเหรอเดี๋ยวกดรับมันกันแล้วกัน อะไร อะไรเกิดอะไรขึ้น อะไรอ่ะ อุ้ย มันโทรมาแล้วมันก็ทำเสียง
This breathing.
บิบีบี
Mm?
เออเออ
Mom?
โอ้ว้าว โอเคยังไม่ถึงเวลานี่เนาะ โอเคไปดีกว่า กูวิ่งวิ่งไปดีกว่าเหมือนประตูมันจะเปิดเอาไว้นะครับทุกคน อ๋อนี่ห้องนี้มันมืดมากเลยขอเข้าไปดูได้ไหมเอ๊ะอะไรวะเนี่ย อ๋อวิทยุหายไปแล้วมันจะแปลกมาก อะไรอ่ะใครเข้าเกมไว้อะใส่เล่นเกมเพลย์แน่ๆเลยเกมตลาดมาเนาะ เออไปดีกว่า อย่ายุ่งกับมันเลย แต่ประตูก็จะปิดเองใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออไปไปดีกว่า เฮ้ยอะไรมีอะไรติดตรงนี้ อ๋อนี่ ได้แผ่นอะไรสักอย่าง เหมือนเราจะเก็บแผ่นนี้ไว้นะ สู้ขอบคุณมากเลยบ้านนี้มารยาทดีมากเปิดประตูให้นะฮะ โอ้พระเจ้า เออขอเดินไปต่อนะครับ อะไร เสียงประตูปิดตีกับเสียงคนคำราม ไปต่อนะครับทุกคนนะโอ้รถไฟสวัสดีจ้าขอได้ดูได้ไหม ดูห้องนี้ต่อดิมีอะไรไหมไม่มีเนาะโอเคไป ปูนปูนปูนจึกฉักปูนปูน เหยียบรถไฟได้ไหม จุจุจุ กูรู้สึกกูไม่กูกูกูไม่น่าได้ละโอเค เดี๋ยวไปต่อดีกว่า นี่อะไรมีอะไรไหมโอ้ตัวนี้ร้องอีก เออฮัลโหลกูเสียวทันหัวมาโอ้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  โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ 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 กูช่างน่ากลัวมากเลยพระเจ้า กล้วยทอด โอ้ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย มันต้องเลื่อนเมาส์เหรอ หรือยังไง มันต้องกดยังไงอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรสักอย่าง มันต้องกดเหรอหรือยังไง อ๋อเป็นกุญแจหมุน มันต้องกดยังไงอ่ะ มันต้องกดยังไง ไปดูก่อนทุกคนนะเผื่อมันกดตรงไหนตรงไหนได้นะ อ๋อเหมือนจะให้เราไปหารหัสมานะครับผมนะฮะแต่ไม่รู้ว่าให้กดยังไงนะฮะ ซึ่งมันงงมากนะครับผมนะโอเค โอเคแต่เราก็น่าจะยังไม่รู้รหัสนะครับผมปล่อยมันไปก่อนแล้วกัน ต้องเดินหาดูรหัสมันนะว่ามันคืออะไรและนี่อะไรเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรแล้วโอเคไปไปต่อ เดี๋ยวคำรามเก่งเนาะ เอามาดูเข้าไม่ได้แล้ว เอ้านี่ก็เข้าไม่ได้ ก็ต้องหารหัสมาใช่ไหม แล้วต้องไปหารหัสจากอะไรไอ้รถไฟใช่ไหม โอ้โหแล้วมันเดินขนาดกดวิ่งมันยังเดินช้าเนี่ย รถไฟมีสีแดงเหรอมันมีอะไรให้เป็นแบบพิเศษไหม รถไฟเหรอ มันมีอะไรให้น่าดูไม่น่าจะมีหรอกมั้ง ในห้องนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร อะไรมีคนเด็กเหรอ เออสีแดงเหลืองชมพูอะไรสักอย่างมีไหมไม่มีเนาะ นั่งได้ไหมอะนั่งไม่ได้อีก โอ้ยเด็กเปรตก็ร้องดีจังเลย โอ้โหแล้วแบบ เราก็ไม่ได้ดูอะไรเลยนะเนาะ กดอะไรก็ไม่ได้ด้วยโอ้โห แล้วมันเงียบมากแล้วมันไม่มีอะไรที่แบบดูได้ว่าอะไรเป็นรหัส นะครับ อันนี้เก้าห้าเก้าอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะว่าไหนเป็นรหัส โอเคแล้วเดินย้อนกลับไปได้ไหม อันนี้ก็ดูไม่ได้ฮะมันเป็นอะไรที่งงมาก อ๋อเข้าไปไม่ได้ด้วย ซึ่งเราต้องหาจากอะไรสักอย่างเพื่อให้มัน ดูได้นะฮะ แต่มันก็ดูไม่ได้แต่รถไฟคันนี้มันชี้ไปทางไหนประตูนี้เหรอ หรือว่าบ้านนี้วะ มันอาจจะมีภาพเราอยู่ในบ้านนี้ก็ได้โอเค งั้นนั่งไม่ได้ด้วยไม่รู้ว่ารถไฟเราอยู่ตรงไหนไง แล้วมันเป็น แล้วไฟมันมีอะไร แปลกๆไหมไม่มีฮะ มันชี้ไปทางนี้เหรอมันอยู่น่าจะอยู่ข้างบนนี้หรือเปล่า น่าอยู่นะอ๋อนี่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  เป็นนาฬิกาไหมอ๋อไม่ใช่ เฮ้ยเอ้ยเหมือนมีอะไรสักอย่างนะฮะ ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคือศูนย์สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเหรอ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอ้รหัสง่ายมาก แล้วกูจะกดยังไงศูนย์ ศูนย์เหรอ ศูนย์ ศูนย์สี่กดเลขศูนย์ โอเคทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราลอง ดูที่ตั้งค่าไหมไม่ซิ่งอะไรสักอย่าง เออกดทีอะไรสักอย่างกดบวกกดอะไรแล้วกดตรงนี้ เลขเก้าเหรอตรงไหนศูนย์ มันกดที่ไหนอะ G B อะไรสักอย่าง นั่นหนึ่งนะมันกดไม่ได้อะรู้ปุ่มมันกดไหนได้บ้างนะ อ๋อกดผิดนะฮะโทษที ผมไปกดออกเกมเฉยเลย อืมมันหมุนได้นะแต่ไม่รู้ว่ามันกดยังไงนี่สิประเด็นและรหัสมันก็แบบอ่า อืม กดยังไงล่ะหนู ศูนย์หนึ่งอะไรล่ะศูนย์หนึ่งอะไรศูนย์หนึ่งอะไร แล้วนี่ก็ เอ่อศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้เส้นมันก็เป็นอ๋อต้องตามเส้นมันอีก ต้องเรียงตามรถไฟรถไฟรถไฟมันก็แบบ อ๋อเรียงตามบ้านเหรอตามข้างบนวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูรถไฟก่อนนะฮะทุกคนนะฮะ รถไฟเหรอรถไฟมันมีมันมันมันจะเป็นอะไร เหลืองเขียวน้ำเงินเหลืองเอ้ย อะไรพวกอย่างรถไฟเหรอหรือว่าไม่ใช่ ต้องกลับหัวงี้ปะหรือยังไง ถ้ากลับหัวนี่ก็เป็น เอ่อ ก็จะเป็นศูนย์หก หนึ่ง บ้านเอาบ้านอยู่เอาบ้าน ห้า สองอะไรวะงง อ๋อดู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 นี่ก่อน ศูนย์อะไรสักอย่าง อ๋อนี่ศูนย์หนึ่ง สองอ่าโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวไปดูใหม่ไปดูใหม่แป๊บ อาจจะแบบงงๆก็ได้นะเรารู้แล้วรู้แล้ว โอเค เอาบ้านเนาะบ้าน มันชี้ไปทางไหนวะทุกคน ปื๊บปื๊บเลขสองแล้วก็ ดอกไม้ล่ะเขียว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  เขียวงงงงงงกูคิดว่างงกับเส้นมากเลยที่หาย อ่ะเก้าอ่ะเก้าแล้วดู เก้าห้าอ่ะเก้าห้าแล้วไงต่อ เก้าห้าแล้วไงต่อ โอเค เก้าห้า เก้า ห้า โอเค ได้แล้วได้ละเหลืออีกหนึ่งตัวนะฮะ เอ่อน้ำเงิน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 หนึ่งนะฮะผมนะโอเคหนึ่ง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  ปั๊บ โอเคเปิดแล้วพระเจ้าในที่สุดก็เปิดสักทีได้กุญแจแล้วเว้ย กูไม่ต้องเปิดประตูไหนแล้วเนี่ยประตูไหนประตูนี้เหรอ โอเคเป็นประตูดีแน่เองนะฮะ วิ่งขึ้นเลยล่ะกู ไป สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอาละเราถึงหน้าต่อไปแล้วนะครับก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะผู้ชมครับเดี๋ยวไว้เจอกัน part ที่สองนะครับผู้ชม ขอลากันไปก่อนนะครับผมนะโอ้โหนะครับความร้อนมันยังมีอีกนะครับแต่เราก็ยัง พอก่อนนะครับเพราะว่า กูกลัวนะครับเนี่ยโอเคอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ